และที่ยังไม่พอนะคะในชุด F150 Spider ตัวนี้เราก็ยังมีซุ้มล้อขนาด 6 สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนิงอีกแล้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขารังสิตนะคะ กับเพจเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงรังสิตแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษเช็คโปรโมชั่น by สุธาสินีหนิงรังสิตนะคะ วันนี้หนิงมากับรถรุ่นอะไรให้ทาย ยังไงก็ทายถูกอยู่ดี เพราะมันคือ XL Passport ค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นรถของพี่เพชรนะคะ XL Passport สีดำแต่งด้วยลายสติกเกอร์สีแดงนะคะ เราจะมาดูความหล่อกันว่าคันนี้หล่อสวยโดดเด่นขนาดไหนนะคะ ตามหนิงมาเลยค่ะแตนแตนแตนเป็นไงคะ XL Passport สีดำคันนี้สวยไหมคะ ดุไหมคะ หนิงบอกเลยว่าดุมากเพราะอะไรสกู๊ปฟิตรูปม้าตัวนี้นะคะ โลโก้เป็นรูปม้าสีดำแล้วก็ตัดด้วย two-tone นะคะดำ metallic กับดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ดูสกู๊ปตรงด้านหน้าเนี่ยดูสูงแล้วก็ดูใหญ่ดูหน้ารถเนี่ยใหญ่มากเป็นอเมริกันมากๆเลยค่ะหล่อมากๆแล้วก็เข้มมากๆเลยนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ signature ในโปรโมชั่นของเรานะคะ F150 Spider ก็สามารถเลือกได้ว่า FORD ที่เป็นโลโก้3มิติตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นสีอะไรนะคะ ว่าจะเป็นสีดำสีแดงสีเดียวกับตัวรถเราสามารถเลือกได้ทุกสีขอให้บอกเราจัดให้ได้ทุกอย่างนะคะ นี่เลยแต่ว่าพี่เพชรเลือกเป็นโลโก้ FORD สีแดงนะคะ แล้วก็ตัดด้วยนี่ค่ะไฟดวงที่ 3 นะคะ อันนี้หนิงยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกนะคะพี่ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าไฟเนี่ยจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาวเนี่ยค่ะจะมีไฟ 3 จุดให้มากับในชุด F150 Spider ตัวนี้นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ไฟหน้าตัว C สวยมากเลยถ้าขาดไปแล้วมันจะไม่สวยนะคะ มันคือจุดเด่นของตัว F150 Spider แล้วคันนี้ก็ยังไม่พอเพิ่มไฟตัดหมอกหน้าเข้าไปด้วยนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ในการค่ำคืนเนี่ยดี แล้วก็ทำให้รถดูสวยงามและด้านหน้าดูใหญ่โตมโหฬารสวยมาก บอกเลยว่ารถของพี่เพชรคันนี้ดุมากเลยดุแล้วก็สวยคมคลายมากๆเลย ยังคมไม่พอหนิงจับกรีดอายไลเนอร์เบ้าตาไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เบ้าไฟหน้าสีดำกรีดอายไลเนอร์สีดำทำให้รถดูคมกริบมากๆเลยนะคะดำเข้มกันเลยทีเดียว บอกเลยสวยแบบไม่มีที่ติจะมองมุมไหนก็สวย และที่ยังไม่พอนะคะ ในชุด F150 Spider ตัวนี้เราก็ยังมีซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เราสามารถเลือกได้จะแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะคันนี้เลือกแบบไม่มีหมุดนะคะ ก็ทำให้รถดูสวยงามแล้วก็อลังการงานสร้างจริง ๆ เลยอยากจะบอกว่า ไม่รู้จะพูดคำว่าสวยกี่ครั้งอะค่ะเพราะมันสวยจริงๆอะค่ะคือเกินจะบรรยายค่ะสวยเกินจะบรรยายโอเค เรามาดูล้อกันบ้างนะคะคันนี้เลือกล้ออะไรนะคะคันนี้เลือกล้อมาเวลขีบแดงนะคะมาเวลเนี่ยเราจะมีหลายสีจะเป็นมาเวล สีดำล้วนมาเวลขีบแดงมาเวลขีบขาวมาเวลขีบทองเราสามารถเลือกได้นะคะ แต่คันนี้พี่เพชรเลือกเป็นมาเวลขีบแดงเพราะอะไรทำให้มันตัดดูกับรถสีดำนะคะ เวลาล้อมันหมุนเนี่ยมันทำให้แบบว่าเล่นสีได้แบบว่าดู smooth ดูสวยมากเลยนะคะว่าเวลาสีแดงกับสีดำมันตัดแล้วมันหมุนเนี่ยล้อหมุนเนี่ยมันทำให้ดูแบบสวยอะค่ะมองไงมันก็สวยอะใครขับผ่านอะบอกเลยว่าต้องเหลียวหลังไม่เหลียวหลังนะหนิง ให้มาตำหนิหนิงได้เลยนะคะ เพราะว่าหนิงแต่งรถทุกคันนะหนิงพิถีพิถันด้วยฝีมือด้วยตัวเอง แล้วก็เลือกลายช่วยลูกค้าจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันดูและเข้ากัน แล้วก็ลงตัวแบบสวยงาม ยางตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่ยางแบบ no name หรือว่าไม่มียี่ห้อเราใส่ Monster ค่ะ Monster AT3 นะคะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะคะ แต่ว่ามันเราจัดให้เข้าเซ็ตซุ้มซอให้เข้ากับเซ็ตดีๆเลย คือไม่ให้มันล้นมากหรือว่าเตี้ยเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น MT เนี่ยขนาดยางมันจะใหญ่กว่านี้แล้วมันอาจจะดูสูงเกินไป อาจจะไม่ match กับรถนะคะ แต่ก็หนิงเลยเลือกเป็น AT3 ตัวนี้ก็เหมาะมากเลยนะคะ แบบว่าแอบออฟโรดหน่อยๆสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ กับยาง Monster แล้วก็แม็กมาเวลคลิปแดงนะคะ แล้วก็มังนี้ค่ะ มาตรงด้านข้างกันบ้างเลยนะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นลายสติกเกอร์ จะบอกว่าอะไรดีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร Light is Junior สีแดงเราสามารถเลือกได้ตรงนี้นะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นสติกเกอร์แบบไหนนะคะ จะเป็นวงกลมเป็นด้านล่าง หรือว่าจะเป็นชื่อขับชื่อลูกค้าชื่อนามสกุลนะคะ หรือว่าเป็นชื่อตัวเองก็ได้ หรือจะเอาเป็นรูป ตัวหนังสือหรือตัวการ์ตูนอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่พี่เพชรโทษค่ะพี่เพชรเลือกเป็นสีแดง แล้วก็สาดโคนมาด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ สติกเกอร์เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีดำสีเทาสีขาว สีน้ำเงินเลือกได้ แต่ว่าคันนี้เลือกเป็นสีแดงเพราะว่าให้เข้ากันกับล้อนะคะ แล้วก็ตัดกันดูแบบ ดูมันดูสวยมากค่ะ ดูมันดูเข้าท่าเข้าทางดูแบบสุดยอดจริงๆเลยคันนี้ แล้วก็ตัดด้วยเบ้ารองมือเปิดสีดำนะคะ มีตัวอักษร Ranger ตัวนี้นะคะทำให้รถดูสวยงามและป้องกันรอยได้ด้วยนะคะ ก็คุ้มค่าในการใช้งานจริงๆระยะยาวหนิงบอกไปเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆนะคะ แล้วก็มีด้านบนตรงนี้ก็แถมคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ 4 ชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ติดฟิล์ม 60% รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้รถดูดุเข้มแต่ว่าบอกได้เลยว่าดูภายนอกอาจจะดำขนาดนี้ แต่ว่าภายในขับเรานั่งอยู่ภายในแล้วมองไปด้านนอก มองเห็นทัศนวิสัยยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าดีมากๆนะคะ พอมาตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ เรามีสติกเกอร์ลายสาดโคลนสีแดงแล้ว เราก็จะต้องนี่ค่ะ เบ้าเขาเรียกว่าข้อฝาถังน้ำมัน สีดำด้านแล้วก็ตัดด้วยคำว่า Ranger สีแดงตรงนี้ทำให้ดูเข้ากันสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ match กันกับซุ้มล้อ 6 นิ้วจริงๆนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้กับ roll bar หลังนะคะ roll bar หลังเรามีให้เลือกหลายแบบนะคะ แต่ว่าพี่เพชรเลือกเป็น roll bar ขายาวของ Outlander ค่ะ ถ้าของ Outlander หนิงบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แต่ถ้าเป็นของ TTY อ่ะจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะติดแบบไหนนะคะ ก็สวยได้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ได้ลงตัวมากทีเดียว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกระบะ liner ของแท้จาก Ford จากโรงงานเลยนะคะคันนี้บรรทุกได้เป็นตันไม่ต้องกลัวค่ะคันนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านหน้าเราดูสวยแล้ว ด้านข้างเราสวยแล้ว เราต้องสวยจนสุดให้สุดค่ะ เพราะว่านี่ด้านท้ายเราก็ใส่ เบ้าครอบสีดำนะคะ ตรงด้านไฟท้ายนะคะ ก็สวยด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายเราก็ต้องจัดเต็มจัดหนักด้วยนี่เลย ครอบมือเปิดฝาท้ายแล้วก็ครอบด้วยดาบนะคะ ส่วนใหญ่ ที่อื่นจะแถมแต่สติกเกอร์ด้านข้าง แต่ของหนิงแถมสติกเกอร์ท้ายรถด้วยนะคะ ก็ตรงนี้พี่เพชรบอกว่าเลือกเอาตามใจน้องหนิงเลย เอาดูแล้วให้สวยหนิงเลยจัดแบบนี้ให้เลยนะคะ ส่งไปให้ดูถูกใจมากหนิงก็ดีใจว่าเลือกแล้วลูกค้าชอบ กลัวจะเลือกแล้วลูกค้าไม่ชอบส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่าเอาแบบไหนก็ได้น้องหนิงเลือกเลย เอาที่น้องหนิงว่าดีพี่ชอบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกมาให้เป็นสติกเกอร์ลายนี้เลยนะคะ ก็คล้ายๆเขาเรียกว่าผึ้งน้อยน่ารักนะคะ แล้วก็มีคำว่า Raptor ตรงนี้สวยมากเลยจริง ๆนะคะ แล้วเราใส่ roll bar Outlander แล้วเราจะต้องมีกันชนท้ายนี่เลยกันชนท้าย Outlander นะคะ อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทนทานมากขึ้นไปขย่มได้เลยนะคะ น้ำหนัก100โลก็ขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนี่ค่ะ แน่นหนามากเลยนะคะ ยังไม่พอกันชน Outlander เรายังมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดง พร้อมลากจูงตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลย ตัดกับห่วงสีแดง ตัดกับสติกเกอร์สีแดง แล้วก็ดูแบบหันหน้าหันซ้ายหันขวาหันหลังคือสวยสวยไม่มีที่ติเลยนะคะ แล้วเรายังมีไฟ 2 ดวงตรงนี้เพื่อส่องป้ายทะเบียนด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับรถของพี่เพชรโปรโมชั่นดาวน์เพียงแค่ 9 บาทแต่งเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แต่งดีแต่งสวยแต่งหนักแต่งเต็ม ต้องที่นี่ที่เดียวนะคะ เช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงรังสิตแล้วก็ฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขารังสิตทีมงานผู้จัดการหนิงนะคะ ก็ติดต่อหรือ inbox มาได้เลยนะคะ เราจะมีทั้งหมดเนี่ย3เพจด้วยกันนะคะ เพจโดยตรงของหนิงเองก็จะเป็นเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงรังสิตนะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งจะเป็นเพจภาษาอังกฤษนะคะเช็คโปรโมชั่น by สุธาสินีหนิงรังสิตแล้วก็ฝากโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเราด้วยนะคะฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขารังสิตทีมงานผู้จัดการหนิงนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรีวิวต่อไปของหนิงด้วยนะคะ เราจะรีวิวไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นทางช่องเว็บไซต์ YouTube Channel Facebook ต่างๆนะคะ ติดตามหนิงได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรโทรมาหาหนิง หนิงมีทางออกให้ทุกคนนะคะ 9 บาทออกได้จริง รับรถได้จริง หนิงขอยืนยันด้วยรถคันนี้ของพี่เพชรเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย